สวัสดีครับ วันนี้ครูจะมาสอนท่าเต้นเพลงโด่ดิดง หรือว่า I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฝึกท่าเต้นพร้อมกันเลยครับ เริ่มจากแตะเท้าขวาด้านหน้า2ครั้ง แล้วเปลี่ยนไปแตะด้านข้าง กลับมาชิดเท้า เปลี่ยนเป็นเท้าซ้ายไปข้างหน้า2ครั้ง แตะด้านข้าง1ครั้ง แล้วกลับมาชิดเท้า โยกสะโพกไปข้างหน้า แล้วกลับมาชิด โยก แล้วกลับมาชิด วิ่ง3จังหวะ 1 2 3 ค้างจังหวะที่4ไว้แล้วโยกขวา ซ้าย ขวา แล้วก็ซ้าย จากนั้นโบกมือไปด้านขวา แล้วกลับไปด้านซ้าย เดินไปข้างหน้านะครับ หมุนตัว square หรือว่า box step นะครับ กลับมาชิด จบไปแล้วนะครับสำหรับท่าเต้นเพลงนี้ เรามาลองนับจังหวะด้วยกันครับ 1 2 แตะด้านข้าง 3 มาชิด 4 เปลี่ยน 5 6 7 ชิดเท้า 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 ค้าง 4 5 6 7 ค้าง 8 โยก 1 2 3 4 โบกมือ 5 6 7 8 เดินไปข้างหน้า 1 2 3 4 square 5 6 7 8 1 2 3 4 เปลี่ยนเท้า 5 6 7 ชิดเท้า 8 1 2 ชิด 3 4 5 6 ชิด 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 โยก 1 2 3 4 โบกมือ 5 6 7 8 1 2 หมุนตัว 3 4 5 6 7 ชิด 8 เริ่มใหม่นะครับ 1 2 3 4 เปลี่ยนเท้า 5 6 7 ชิด 8 1 2 ชิด 3 4 5 6 ชิด 7 8 วิ่ง 1 2 3 5 6 7 1 2 3 4 โบกมือ 5 6 7 8 เดิน 1 2 หมุน 3 4 square 5 6 7 8 เริ่มใหม่นะครับ 1 2 3 ชิด 4 เปลี่ยนเท้า 5 6 7 ชิด 8 1 2 3 5 6 7 1 2 3 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 หมุนตัว 3 4 5 6 7 8 จบไปแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับ